มาสวัสดีครับ วันนี้สายสายเมานะครับ จัดกับแกล้มนะครับ อีกหนึ่งเมนูนะฮะ นี่ น่องลายนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะ แกงคั่ว เอ้ยไม่ใช่คั่ว คั่วน่องลายนะ ไปลองดูกัน อันนี้จะเป็นขี้เพี้ยนะครับ เดี๋ยวเราใส่ไปกัน ใส่แล้วก็หมักหมักให้มันเข้ากันนะ อันนี้ก็จะเป็นดีนะครับ เราจะทำแบบสูตรขมหน่อย ใส่ไปเลย หมักมันจะได้เข้าเนื้อนะครับ มา คน หมักไว้ก่อนนะฮะ ทิ้งไว้สักสิบนาที เดี๋ยวมาปรุงกัน ช่วงนี้เราก็มาตำ พริกกับ ไอ้ ตะไคร้นะครับ ใส่ใบมะกรูดไปหน่อย ตำไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เอาแค่มันบุบๆหอมแดง อ่ะ จากนั้น ใส่พริกที่กับพริกตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดงที่เราตำไว้นะฮะ ใส่ไว้ แล้วก็ ใบมะกรูดลูกโดดใส่ไปเลย เดี๋ยวเราจะรวนพร้อมกันนะฮะ เดี๋ยวเราปรุงไปเลย ใส่น้ำปลาร้าหน่อย เพิ่มความหอม น้ำปลาหน่อย ผงชูรสนะครับ อันนี้ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับ แล้วแต่ ความถนัดในการกินของแต่ละคน แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ แค่นี้นะครับเครื่องปรุง ไป เดี๋ยวเราไปรวนกัน มา อันนี้เราก็มารวนกันนะครับ เปิดแก๊ส คั่วๆนะครับ เดี๋ยวรอเนื้อมันสุกสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราเติมน้ำไปหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสกัน มา โอ้โห เราเติมน้ำไปหน่อยนะครับ ไม่ต้องเติมเยอะนะครับ วันนี้จะทำแบบ กับแกล้มนะครับ คลุกคลิกคลุกคลิก แล้วก็คน อืมเนื้อสุดยอด จริงๆก็พอได้แล้วนะครับเนี่ย ได้แล้วล่ะ มาเรามาเติมผักกัน ต้นหอมชีฝรั่ง แล้วก็ โหระพานะครับ เพิ่มความหอม อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ผักกันไปเยอะ เดี๋ยวมันก็ยุบนะครับ ผักมันจะเพิ่มความหวานความนัว ออกมานะครับ คนไปก่อน ปิดฝาไปแป๊บหนึ่ง มาดูกัน โอ้ย น่ากินมาก ผักยุบแล้วครับ อืม มาชิมดูดิ เป็นยังไง อืม ขมอำลำ ไปชิมกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ ร้อยครับ เขาเรียกอะไรนะ แกง เอ้ยไม่ใช่แกงคั่ว คั่วเนื้อน่องลายนะครับ แบบน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ เป็นกับแกล้มนะครับ ไปชิมกัน ก่อนอื่นเราต้องนี่ มา นี่เลย ร้อนๆนะฮะ อืม ไป อืม ขมอำลำ อันนี้เป็นส่วนส่วนเนื้อน่องลายนะครับ อร่อย กรอบกรุบกรุบ อืม อืม อร่อย อืม ขออนุญาตใช้มือ อืม แซ่บหลายพี่น้อง อืม อืม